ทำไมรักษาฝ้าแล้วไม่เห็นผล ทุกคนรู้ไหมกว่าที่ฝ้าเนี่ยจะขึ้นมาเป็นสีน้ำตาลด้านบนผิวให้เรามองเห็นเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในทุกๆกลไกใต้ชั้นผิวของเราเลย ถ้าการเปลี่ยนแปลงที่ง่าย ๆ ที่คนที่เป็นฝ้าสังเกตเห็นได้ชัดเลยอันดับแรกเลยนะคะ ผิวหนังตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันเหี่ยวลงแล้วก็บางลง มันเกิดจากการสร้างเพิ่มขึ้นของเอนไซม์ไทเปสซึ่งเอนไซม์ตัวนี้ทำหน้าที่ในการย่อยสลายคอลลาเจนแล้วก็ elastic tissue บริเวณนั้น เลยทำให้คนที่เป็นฝ้าเนี่ยรู้สึกว่าตรงนั้นเนี่ยผิวเหี่ยว แล้วก็มีริ้วรอยรอยย่นผิวบางมากกว่าตรงอื่น การเปลี่ยนแปลงที่ 2 ที่เห็นชัดอีกเหมือนกันก็คือการที่มีการเพิ่มขึ้นของขนาดแล้วก็จำนวนของเส้นเลือดฝอยใต้ผิวบริเวณที่เป็นฝ้า เพราะว่าการเพิ่มขึ้นของเส้นเลือดเนี่ยมันมีที่มาที่ไปในการที่เราจะส่งผ่านท่อลำเลียง ส่งผ่านอาหารมาให้เม็ดสี คนที่เป็นฝ้าถ้าถ่างผิวตึงๆดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเส้นเลือดฝอยตรงฝ้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็การเปลี่ยนแปลงถัดมาก็คืออาจจะอยู่ด้านล่างเนอะเราอาจจะมองไม่เห็นก็คือมันมีการสะสมของพวกเอนไซม์ที่ผลิตเม็ดสี แล้วก็เพิ่มขนาดของเซลล์เมลาโนไซต์เนี่ยรออยู่บริเวณนั้น มันเหมือนเป็นวัตถุดิบในการที่จะพร้อมที่จะผลิตเม็ดสีส่งขึ้นไปด้านบนได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นคนที่เป็นฝ้าเนี่ยจะสังเกตได้ว่าแค่วันไหนเราลืมทากันแดดสักวันหนึ่งแล้วไปตากแดดจัดๆมาสักแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยฝ้ามันจะโดดแล้วก็เข้มขึ้นได้อย่างรวดเร็วมาก เพราะว่าข้างใต้เนี่ยมีวัตถุดิบพร้อมที่จะส่งไปให้ได้ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยพอการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันหลายกระบวนการหลายกลไกด้วยกันน่ะคนที่รักษาฝ้าแค่1วิธี2วิธีเนี่ยมันเลยไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมรักษาแล้วไม่เห็นผล การรักษาฝ้าเนี่ยจริงๆแล้วควรจะต้องใช้วิธีการเนี่ยหลายๆวิธีการร่วมกันเพื่อที่เราจะฟื้นฟูโครงสร้างผิว แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในทุกๆชั้นของผิว จึงทำให้การรักษาฝ้าเนี่ยเห็นผลที่ชัดเจน หลักๆของการรักษาฝ้าที่คลินิกใช้นะคะหมอจะเริ่มต้นที่การทำทรีทเมนต์เป็นการฟื้นบำรุงผิวทำให้โครงสร้างผิวที่บางๆเหี่ยวๆเนี่ยแข็งแรงขึ้นมีคอลลาเจนใต้ผิวมีความยืดหยุ่นที่ดีขึ้น แล้วก็เร่งการผลัดเม็ดสีที่อยู่ด้านบนเนี่ยให้หลุดออกไปได้เร็วขึ้น ถัดมาวิธีที่ 2 ก็คือการฉีด การฉีดเนี่ยเป็นการส่งผ่านสารบำรุง พร้อมกับ whitening agent ที่เราต้องการที่จะไปบล็อกการผลิตเม็ดสี หรือว่าลดการ transfer เม็ดสีจากข้างล่างเนี่ยให้ขึ้นมาข้างบนให้น้อยที่สุด วิธีนี้สำคัญมากในการรักษานะคะ เพราะว่ามันช่วยทำให้การรักษาฝ้าเนี่ยเห็นผลเร็ว เห็นผลดีมากขึ้น วิธีที่ 3 ก็คือการใช้เลเซอร์ค่ะ แต่เลเซอร์เนี่ยวิธีนี้น่ะจะต้องดูเป็นรายบุคคล เพราะว่าในแต่ละบุคคลเนี่ยบางทีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตการสัมผัสแสงแดดในแต่ละวัน แต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เลเซอร์เลย หรือบางคนจำเป็นที่จะต้องใช้เลเซอร์ ซึ่งเดี๋ยวหมอจะประเมินรายละเอียดสำหรับแต่ละบุคคลนะคะ เลเซอร์เนี่ยมีส่วนสำคัญในการทำให้เม็ดสีเนี่ยแตกตัวเป็นอนุภาคที่เล็กลง แล้วก็มีเม็ดเลือดขาวมาทำลายเม็ดสีพวกนี้ออกไปได้เร็วขึ้น ก็พูดง่าย ๆ ว่าเป็นการลำเลียงขยะเม็ดสีทิ้งออกไปได้เร็วขึ้น ฝ้าก็จางลงเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องฝ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าจางๆ หรือฝ้าเข้มมากๆแล้ว สามารถเข้ามาปรึกษาที่คลินิกได้ค่ะ